สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพระคำคุ้นเคย พระคำหนึ่งข้อเพื่อการหนุนใจและการเสริมสร้างชีวิตของเรา เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยนะคะ ว่าเราได้นำพระธรรมข้อไหน มาแบ่งปันและก็มาหนุนใจกับพี่น้องทุกท่านค่ะ
เพราะว่าพระเจ้าพอพระทัยที่จะให้ความบริบูรณ์ทั้งหมดดำรงอยู่ในพระองค์
พี่น้องคะจากในพระธรรมที่เราได้อ่านไป ได้บอกกับเราว่าเราสามารถพบความบริบูรณ์ได้ในพระคริสต์ไม่ใช่นอกพระคริสต์ นั่นหมายความว่าเราจะสามารถพบกับความบริบูรณ์ได้ผ่านทางพระเยซูคริสต์และในพระเยซูคริสต์ผู้เดียวเท่านั้น ไม่ได้ผ่านมาทางสิ่งอื่น หรือสิ่งใดๆที่ไม่ใช่พระเยซูคริสต์ พี่น้องคะและใครเป็นคนกำหนดสิ่งนี้คะเป็นคนกำหนดว่าความบริบูรณ์ทั้งสิ้นนั้นมีเฉพาะอยู่ในพระเยซูคริสต์เท่านั้น ผู้ที่กำหนดสิ่งเหล่านี้นั่นคือพระเจ้า ผู้ทรงเป็นพระผู้สร้าง ผู้ทรงเป็นจุดเริ่มต้น และเป็นจุดกำเนิดของทุกสิ่ง พระองค์ได้ทรงกำหนดสิ่งเหล่านี้ไว้ และสิ่งที่พระองค์ทรงได้กำหนดไว้นั้น พระองค์ได้ทรงบอกและพระองค์ทรงเปิดเผยกับเรา พระองค์ไม่ได้ทรงปิดบังความจริงนี้กับเราเลย และสิ่งที่พระองค์ทรงบอกนั้นเป็นสิ่งที่น่าเชื่อถือได้ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสัตย์จริง และทรงเป็นพระเจ้าที่ปรารถนาให้เราเองที่จะมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ พระองค์จึงไม่ได้ปิดบังความจริงนี้แก่เรา พี่น้องแต่หลายครั้งในชีวิตของเรา เราเองก็มักจะหลงออกไปจากสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงบอกเรา และสิ่งที่พระองค์ได้ทรงเปิดเผยให้กับเรา โดยหลายๆ ครั้งเราคิดเองว่าเราจะสามารถพบกับความบริบูรณ์ หรือแสวงหาสิ่งต่างๆ รอบๆตัวเรา เพื่อให้ชีวิตเราได้มา ซึ่งสิ่งที่ครบบริบูรณ์ โดยเราลืมไปว่าพระเจ้าได้บอกกับเราไว้ว่าอย่างไร ทำให้เราพลาดจากพระพรที่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้ผ่านทางพระเยซูคริสต์ พี่น้องคะหลายๆ คนเองก็ได้ใช้ชีวิตแบบนั้น คือโดยการแสวงหาสิ่งต่างๆ เพื่อให้ได้มาซึ่งความบริบูรณ์ แต่ในที่สุดเขาก็พบว่าเขาไม่สามารถได้รับการเติมเต็ม และความบริบูรณ์ของการมีชีวิตที่แท้จริงผ่านทางสิ่งต่างๆ ที่เขาแสวงหาเลย ดังนั้น เราอาจจะมีทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ถ้าเราปราศจากพระเยซูคริสต์มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะพบความบริบูรณ์ทั้งสิ้นในชีวิตของเรา ดังนั้นให้เราแสวงหาพระเยซูคริสต์และให้พระองค์ทรงเป็นความบริบูรณ์ในชีวิตของเรา และเราจะพบกับทุกสิ่งที่เราต้องการ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ